สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 13 มิถุนายน ปี 66 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นก็คือ 7 กับ 0 3 กับ 6 70 71 73 74 76 78 79 เนาะ 00 01 02 04 06 07 736 674 1 173 370 70 07 36 63 30 03 67 76 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ แต่ละแนวทางเนาะ จับล็อกนี่ 073 376 374 647 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆจับเอาเด้อ ถ้าไม่งั้นก็ 142 นี่มันมาอย่างนี้เนาะ 704 มันมา2ล็อก 142 อยู่ข้างหลังเนี่ยระวังเด้อ 141 ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ